นี่ครับพิเศษสุดเลยที่ผมไปเจอมานะ วัดเกาะกับกระทงอันยักษ์ครับผม กระทงโคตรใหญ่เลยดูเลย ไปวัดสนามชัยศาลากลางมายังไม่เจอกระทงใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ กระทงโคตรใหญ่ ในวัดเกาะอยู่ตรงอำเภอโพธิ์ทองนะครับ จัดตกแต่งสวยมากเลยนะผมวัดเกาะโพธิ์ทอง ซึ่งผมก็ขับผ่านแล้วเห็นไฟอยู่ด้านหน้าวัดพอดีเลยแวะเข้ามาดูนะ เห็นไหมครับ ดูอันโคตรใหญ่อะเห็นปะนี่ในแพนะผมเขาก็ให้ลงได้ครั้งละสิบห้าคนครับผมกันแพร่วงนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักมันจะเยอะไปมีเสื้อชูชีพมีคนดูแลอย่างเต็มที่เลยนะครับผม นี่ครับ วังปลาวัดเกาะโพธิ์ทองนะครับผม นี่ครับ สวยมากเลย นี่ครับ วัดเกาะในโพธิ์ทองโอ้โหนี่เห็นไหมครับ จุดถ่ายรูปสวยมาก ใครอยากมาถ่ายรูปตรงนี้นะ บอกเลยว่าอย่างแจ่มอืมทำอยู่ อืม สวยมาก อันนี้ก็เป็นคนในอำเภอโพธิ์ทองที่มาเที่ยวกัน เดี๋ยวดึกๆน่าจะมีการแสดงหรือดนตรีอะไรสักอย่างนะครับผม เพราะว่ามีเวทีตั้งด้วยนะครับ ข้างหน้าตรงโพธิ์ทองก็มีพวกเวทีร้องเล่นเต้นรำวงอยู่อีกนะครับผม ข้างหน้าวัดก็มีอีกนะ ใหญ่นะครับเนี่ย วัดเกาะโพธิ์ทองถ่ายไว้เป็นบรรยากาศนะผม เอ่อวันลอยกระทงหลังเหตุการณ์น้ำนะครับ โอ้ยเจอคนดังครับผม คนดังแล้ว เออ เออวังเทโพวังปลาเทโพ วัดเกาะวังปลานะครับผมนี่หรือใครสนใจอยากได้อาหารปลาเยอะๆเนี่ย ที่นี่ก็มีอาหารปลาเยอะนะครับ ดูดิครับ สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห วัดเกาะ หน่วยงานที่นี่จัดงานได้เนี้ยบและสวยมากครับ เก๋ไก๋มีสไตล์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม